ย้อนรอยช็อตไฮไลท์ มาดูเก่งบ้านมะขามช่วงเดินสายแรกๆนะครับ แมตช์นี้เจอกับกบนวะครับ เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วน แข่งขันกันที่สนามประชาอุทิศ 79 ครับ เหลี่ยมนี้ นี่นะครับ ช่วงเดินสายแรกๆของเก่งมะขามครับ เป็นดาวรุ่งนะครับ ช่วงนั้นก็ถือว่า ฝีไม้ลายมือก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ พื้นแน่นแล้วก็ลูกทำชัดเจนครับ นี่นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่2นะครับ แมตช์แรกที่แข่งขันกัน เป็นเหลี่ยมแปรข้ามฟรีเก่งบ้านมะขามชนะนะครับ เกมนี้กบนวะขอแก้ครับ เหลี่ยมหลังเท้าล้วนครับ นี่ครับ ทุกวันนี้ก็ติดทีมชาติไปแล้วนะครับสำหรับเก่งมะขามครับ ดูทักษะครับ เตะมาเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ลูกทำครับ เกี่ยวได้ครับลูกนี้ ยกขึ้นมา เตะโอ้ลูกนี้เตะกดมากไปครับ ไม่ข้ามครับ กบนวะช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ฝีไม้ลายมือสุดยอดมากนะครับ ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นมือต้นๆนะครับ ของวงการตะกร้อเดินสายครับ เป็นตะกร้อเดี่ยวครับ ยกขึ้นไปเตะไปเรียบร้อยครับ นี่แหละครับกบนวะครับ เก่งมะขามก็เตะไล่เวทนะครับ ถ้าเป็นสายตะกร้อ เดินสายตะกร้อเดิมพันสัตะกร้อสายเถื่อนก็จะเรียกว่าเตะไล่เวทครับ คือเตะไล่เวทมาเรื่อยๆครับ เจอกับรุ่นพี่คนนู้นคนนี้ไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ เตะไปเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ ถือว่า เป็นนักเตะที่ อยู่ในเวทที่ดีมากนะครับสำหรับช่วงนั้นครับสำหรับกลุ่มนวาครับ เตะเดี่ยวนะครับ เวท นักเตะเดี่ยวที่ไม่ธรรมดานะครับ เก่งมะขามก็เตะไล่เวียดไปเรื่อยครับ นี่นะครับ ลูกนี้ก็ถือว่าเก่งมะขามก็เล่นได้ดีมากนะครับ ทั้ง2เกมนะครับ ทั้ง เกมเดี่ยวแปรข้ามฟรีแล้วก็เกมนี้นะครับ หลังเท้าล้วนนะครับ เป็นเกมที่กบนวะขอแก้ครับ แข่งขันกันที่สนามประชาอุทิศ 79 ครับ เตะมาเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ นี่แหละครับ ฝีไม้ลายมือสุดยอดมากครับ เอาละครับลูกนี้เตะไป โอ้ไม่ข้ามครับถือว่าเก่งบ้านขามชนะนะครับ 15-5 ครับ